มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สมรักษ์คำสิงห์เผยลูกสาวเจ็บจนจุก เลิกกันน้ำตาสักหยดก็ไม่มี แถมทุกคนแฮปปี้ลั่นเพราะว่าทุกคนเขารู้หมด เป็นอีกหนึ่งสาวที่มากความสามารถทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ ทางเบสรักวนีคำสิงห์ยูทูบเบอร์ชื่อดังลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์คำสิงห์หลายคนเป็นห่วงว่าความรักกับหนุ่มตงตงกฤษกรมีปัญหาหรือเปล่า จากกรณีทางเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาทำเอาชาวเน็ตนั้นสงสัยอีกแล้วว่าทำไมรูปคู่หายหมดเลยนะ ผู้หญิงก็ unfollow แฟนแล้วนะ หูยแค่งอนแน่ๆทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น ผุดชื่อย่อมาจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็พุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสรักวนีแล้วก็ตงตงกฤษกรนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือประเด็นเลิกลากันอยู่บ่อยครั้ง และถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจ พบว่าสาวเบสนั้น unfollow แฟนหนุ่มตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับลบรูปคู่หายเกลี้ยง IG เลยค่ะ ล่าสุดพ่อสมรักษ์คำสิงห์ได้ออกมาแฉเดือดหลังจากลูกสาวประกาศโสดผ่านทางเพจดังนะคะ บอกว่าฝ่ายชายเกาะลูกสาวทั้งเรื่องของผู้หญิง เผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซากแล้วก็ความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชายด้วย มาอยู่บ้านเบส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรก็ไม่ออก เรื่องนี้เบสก็คิดน้อย แต่สำหรับผู้หญิงเป็นเรื่องใหญ่นะ สำหรับเบสอะยืมทีละ5 ล้าน 2 ล้านไม่เป็นไร คบกับผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้หญิงจะมีมากมีน้อย ต่อให้ผู้หญิงเขามีมากกว่า แต่ถ้าได้รับการดูแลจากผู้ชายมันก็จะรู้สึกดี กินข้าวก็มีแต่เบสจ่าย เบสก็เริ่มทำใจ น้ำตาสักหยดก็ไม่มี เพราะว่า3วันดี4วันไข้ ถามว่าทุกคนแฮปปี้ไหมที่เลิก ทุกคนแฮปปี้ ทุกคนแฮปปี้ แฟนคลับก็แฮปปี้ เพราะว่าทุกคนเขารู้หมด สมรักษ์คำสิงห์เผยลูกสาวเจ็บจนจุก เลิกกันน้ำตาสักหยดก็ไม่มี แถมทุกคนแฮปปี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ